สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick a Card by AjarnPu วันนี้ อี พี ที่ เจ็ด ในหัวข้อตัวเลขที่ปรากฏในชุดไพ่ที่คุณเลือกจะบอกอะไรกับกับคุณบ้างนะคะ ค่ะ เช่นเดิมนะคะ อาจารย์จะมีกลุ่มไพ่อยู่ สาม กลุ่มสีก็คือสีแดง สีเขียวและสีขาวนะคะ ในวันนี้จะเห็นนะคะว่ามีสีสันสวยงามนะคะ มีความพิเศษก็คือวันนี้จะใช้ไพ่ในกลุ่มตัวเลขทั้งหมดเลย เป็นผลิตภัณฑ์การ์ดตัวเลขและเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นชิปเลขนะคะ ภายหลังชิปเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ้าว ตอนนี้นะคะคิดว่าทุกคนคงจะเลือกกลุ่มไพ่สีกลุ่มไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว เช่นเดิมนะคะ ในการทำนายอาจารย์วันนี้ก็คือจะเรียงลำดับไป แต่จะซ้ายหรือขวาดี วันนี้ขอเริ่มจากสีแดงก่อนนะคะ และตามไปด้วยสีเขียวและสีขาวตามลำดับค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ กลุ่มสีขาวสีเขียวเก็บก่อน ค่ะ มาดูที่กลุ่มสีแดงค่ะ ใครที่เลือกกลุ่มสีแดงไว้ในใจ ตอนนี้เป็นยังไงคะ มาดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกมันจะให้คำตอบคุณได้ไหม หรือคุณกำลังเผชิญกับมันอยู่นะคะ อ่า อาจารย์ขออธิบายนิดนึง ตัวนี้จะเป็นชิปการ์ดนะคะ ชิปตัวเลขค่ะ ชิป ชิปเลข ชิปเลข ไม่ใช่ชิปการ์ด ชิปตัวเลข ซึ่งจะมีตัวเลขอยู่ และตัวสองใบนี้จะเป็นไพ่ Oracle Card ตัวเลขจากสิงคโปร์ที่อาจารย์ของอาจารย์ออกแบบนะคะ และตัวสุดท้ายนี้จะเป็นของอาจารย์เอง ก็เป็นไพ่ตัวเลขเช่นกันค่ะ วันนี้เราจะไม่มีภาพใดๆนะคะ จะเป็นภาพของตัวเลขทั้งหมดค่ะ มาดูค่ะ อย่างชิปตัวเลขเนี่ย ถ้าเราหยิบนะคะ ต้องหยิบทีละ คู่เลข แล้วก็นำออกมาอย่าสลับเลขนะคะ ถ้าหยิบใดตัวใดใบอันแรกหรืออันหลังเนี่ยต้องเรียงให้ดี ไม่งั้นความหมายจะเปลี่ยนนะคะอ่ะมาดูค่ะ ใครที่เลือกกลุ่มสีแดง กลุ่มเลขจะบอกอะไรคุณบ้างอ่ะขอเปิดทั้งหมดเนาะ อ่ะอันแรกนี้จะเป็น เก้า สาม เห็นไหมคะ จะเป็นสีธาตุไม้สีเขียวและสีแดงธาตุไฟ นะคะ ขอเปิดทั้งหมดเนาะ ค่ะ อ่ะมาดูค่ะ พอจะเข้าใจแล้วนะ ความหมายก็คือตัวนี้นะคะ เก้า สาม เก้า ในศาสตร์เราคือธุรกิจการงานที่จะต้อง สาม คือความรวดเร็วว่องไว ฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจอะไรอยู่ในเกณฑ์ตอนนี้นะคะ จะต้องทำแบบรวดเร็วว่องไว จับกระแสตลาดให้ถูกนะคะ เขาชอบ Delivery ไหม เขาชอบอาหารการกินก็ชอบอะไรที่มันว่องไวรวดเร็ว เราก็ต้องทำด้วยนะคะ เป็นแบบนั้น ต่อมา สาม สาม ผลลัพธ์คือ หก หก คือเงินค่ะ การกระทำที่คูณสอง ต้องขยันต้องลงแรงลงทุนมากด้วยนะคะ ฉะนั้นแม้แต่ผลตอบแทนมันอาจจะไม่มาก แต่เราก็ต้องทำและยึดไว้ก่อนนะคะ ฉะนั้น สาม สาม หก ก็คือการที่ขยันมากแต่ผลตอบแทนอาจจะน้อยแต่ก็ต้องประคองไปนะคะ ต่อมาค่ะได้เลขเดียวกันเลยนะคะ ทั้งชิปเลขและตัวการ์ดนะคะ เก้าสาม ความหมายก็ยังตอกย้ำว่า เก้า คือธุรกิจการงาน สาม ที่รวดเร็ว ฉะนั้นคุณต้องจับธุรกิจอะไรที่มันรวดเร็วว่องไวนะคะ ให้ โดยโดยเฉพาะใครที่ขายออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือเน้นขายออนไลน์เนาะ แล้วก็รีบส่ง ไม่ต้องสต็อกเยอะค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวสั่งใหม่ได้นะคะ พูดถึงถ้าสต็อกมากมากมากนะคะ ก็มีโอกาสทุนจมได้ ฉะนั้นต้องอการวางแผนให้ดี โดยสรุปค่ะ กลุ่มใครที่เลือกกลุ่มสีแดงเราจะเห็นอาจารย์จะเห็นว่า หกสอง ปรากฏขึ้น หก คือการเงิน สอง คือคำพูด บางครั้งคนเรานะคะ จะพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับใครเนี่ยก็ยากลำบาก โดยเฉพาะถ้าเป็นเจ้าหนี้ต้องไปทวงลูกหนี้ยิ่งในเกณฑ์ช่วงนี้เห็นหลายคนมาบ่นก็คือว่า ทวงไม่กล้าทวงเงินนะคะ แล้วก็ติดหนี้ติดสินกันไป แล้วบางคนก็ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ก็ไม่กล้าพูดเรื่องผลประโยชน์ว่าเราอยากได้เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีอะไรที่ปกปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ ซึ่งไม่เปิดเผยความจริงต่อกันแบบนั้นก็ได้นะคะ มีความเครียดต่อสิ่งที่ต้องพูดต้องสื่อสารนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปในท้ายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์ขอเก็บไพ่กลุ่มสีแดงนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นไพ่กลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเขียวนะคะ เห็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ไล่ไปเลยค่ะ กลุ่มสีเขียวนะคะ เมื่อเรียงลำดับแล้ว อ่า ชิปเลขเห็นอะไรคะ เป็น สี่ กับ สี่ สีเขียวทั้งคู่เลยนะคะ เป็นเรื่องของความคิดค่ะ เลขสี่คือความคิดแล้วมันคูณสอง มันเป็นเลขสองตัวเลขเบิ้ลนั่นเอง ฉะนั้นจะบอกว่าช่วงนี้น่ะ อ่า ใครที่เลือกกลุ่มสีเขียวคิดมากค่ะ คิดมากคิดเยอะนะคะ คิดมากคิดเยอะคิดเกินกว่าเหตุ เพราะสี่กับสี่บวกกันได้แปด แปดในศาสตร์คือผลลัพธ์คือเครียดและกดดัน มีแรงกดดันเยอะคิดมากคิดเกินกว่าเหตุ มันยังมาไม่ถึงเลยแต่เราคิดกันไปและกังวลไปแล้วนะคะ กับเรื่องอะไรบ้างก็คือ เก้าเจ็ด คือเรื่องของธุรกิจการงาน คนรักคนสนับสนุนนั่นเองมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง อาจจะไม่ได้ขายได้ดีเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ถ้าผู้ค้าขายนะคะ หรือคนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือกันไปมาหาสู่กัน ตอนนี้ก็ต้องน้อยลงค่ะ เพราะว่าการระบาดของโควิดก็ทุกคนต่างก็รักตัวกลัวตายกันเนาะ ก็ฉะนั้นก็ในเรื่องของมิตรภาพก็ยังติดต่อคอนแทคกันได้อยู่ ยังซื้อหากันได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะลดน้อยถอยลงนะคะ คราวนี้อีกใบก็บ่งบอกเรื่อง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ก็คือธุรกิจการงานอาจจะพบเจออุปสรรคแล้วตัวเราเองนี่แหละต้องเป็นคนบริหารจัดการ ในผลลัพธ์ก็คือต้องการเงินนะคะ ก็คือในเกณฑ์ช่วงนี้เราควรจะต้องยึดมั่นนะคะ อย่าท้อแท้ง่าย อย่าไปเครียด อย่าไปกังวลมากนัก แน่นอนสถานการณ์มันพาให้เครียดให้กังวล แต่ถ้าเรายังยึดมั่น ยังเชื่อมั่นว่าเรายังต้องพาตัวเองหรือประคองธุรกิจของตัวเองหรือครอบครัวไปได้เนี่ย มันต้องไปได้แน่นอนนะคะ แล้ว ห้าหนึ่ง ด้วยอาจารย์การันตีว่าเป็นชุดไพ่ที่ดีอยู่นะคะ แต่ในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอาจจะเพิ่มมากขึ้น อาจจะออกไปหาลูกค้าหรือหาวิธีการค้าขาย เพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยยังไปต่อได้ในวิธีการหรือรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ ในบางรายให้ระวังเรื่องของผ่าตัดหรืออุบัติเหตุนะคะค่ะ และต่อมาโดยสรุปก็คือในใครที่เลือกกลุ่มสีเขียวนะคะ โดยสรุปก็คือ สามสาม สามสาม คือสิ่งที่คุณทำมันอาจจะทุ่มเทดูทุ่มเทมากแต่ผลตอบแทนมันน้อยนะคะ ฉะนั้นอย่าท้อใจค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ เดี๋ยวก็ดีเองค่ะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งคิดมากค่ะ อันนี้ของคนที่เลือกกลุ่มสีเขียวค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บไพ่กลุ่มนี้ เดี๋ยวเราจะสรุปกันอีกครั้งในตอนสุดท้าย ต่อไปค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มสีขาว กลุ่มสีขาวนะคะ ชิปเลขค่ะ ปรากฏอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ห้ามเรียงชิปผิดนะคะ <laughs> ชิเรียงผิดนี่เปลี่ยนเลยนะคะ ความหมายค่ะ อ่า ตัวแรกเป็นเลขหนึ่ง ตัวหลังเป็นเลขเก้านะคะ มาค่ะ สีเลขหนึ่งสีขาวนะคะ แทนด้วยธาตุทองนะคะ แล้วก็เลขเก้าธาตุไม้นะคะ เห็นอะไรคะ ความหมายก็คืออ่านคู่แรกนี้ก่อน ตัวชิปเลขก่อน หนึ่งเก้าค่ะ เหนื่อยคนเดียวค่ะ การทำธุรกิจการงานเหนื่อยหา อยู่หากินคือคนเดียวนี่แหละ ไม่ได้มีตัวช่วยอะไร ไม่มีใครช่วยเรานะคะ เราต้องเอาตัวเองให้รอด พึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะ แล้วเราก็เป็นหลักให้กับครอบครัวด้วยนะคะ หลักเป็นหลักให้ตัวเองไม่พอ แล้วก็ยังมีคนที่คอยมาให้เราแบบช่วยเหลือ support ด้วยนะคะ ตรงนี้เห็นว่าธุรกิจการงานมีโอกาสได้ทำคนเดียวไม่มีตัวช่วย หนึ่งห้าค่ะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เห็นว่า หนึ่งห้า ตัวเราต้องยึดมั่นนะคะ ในหลักการในสิ่งที่ตัวเองทำ อ่า อย่าท้อแท้ง่ายนะคะ แล้วมีโอกาสเคลื่อนที่เดินทางเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงหรือกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ อ่า ขึ้นมาอีกนะคะ ถือว่าดี แล้วเห็นอะไรคะ หกหก ความหมายก็คือการเงินมันรั่วไหลค่ะ หาได้มากออกมาก แสดงว่ามีหนี้สินรออยู่นะคะ ได้มาหมดไม่พอนะคะ มีบางรายอาจจะต้องเล่นแร่แปรธาตุค่ะ จำนอง จำนำ สร้อยแหวนเงินทองหรือรถลา รีไฟแนนซ์อะไรแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้มันประคองไปได้ยอมเสียทรัพย์สินนะคะ แต่ก็ประคองธุรกิจการงานหรือ เอ่อ อุ้มชูลูกน้องไว้อะไรแบบนี้ในบางรายนะคะ ฉะนั้น หกหก ให้อีกอันหนึ่งก็คือระวังเงินทองรั่วไหลเก็บไม่อยู่ หรือถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกณฑ์ผ่าตัด หรือมีอุบัติเหตุ หรือระวังภูมิแพ้นะคะ เรื่องของปอดเลย เอ่อ คนที่เลือกกลุ่มสีขาวนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าสู่สังคม หรือที่สาธารณะต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ มีโอกาส เรามีโอกาสสูงมากที่จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อด้วยนะคะ ต้องระวัง ทีนี้ สาม สี่ ค่ะ สรุปของกลุ่มสีขาวก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกณฑ์ช่วงนี้นะคะ มัน มันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้ มันวางแผนอะไรไปแล้วเนี่ย มันไม่เป็นไปอย่างนั้น แล้วก็มันต้อง ต้องทำไปก่อน เราค่อยมาปรับปรุงทีหลังอะไรแบบนั้น แล้วส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ผิดในจุดเดิมๆซ้ำๆนะคะ การใช้ชีวิตในช่วงนี้มัน ยังไม่ลงตัวซะทีเดียว ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเราค่ะ ในนี่คือกลุ่มของไพ่ทั้งหมดของกลุ่มสีขาวนะคะ ค่ะ ครบถ้วนแล้ว ดังนั้นเดี๋ยว AjarnPu มาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งใน ชุดชุดสุดท้ายนี้นะคะ มาดูค่ะ ขอเรียงไพ่ให้ครบก่อน วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ลืมนะที่จะยังจะทำกิจกรรมให้พวกเรานะคะ ค่ะ ใช่ อามาค่ะ อาจารย์ขอสรุปให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ กิจกรรม Pick a Card อี พี เจ็ด นี้ก็คือหัวข้อตัวเลขที่ปรากฏในชุดไพ่ที่คุณเลือกนะคะ จะบอกอะไรแก่คุณบ้างมาดูค่ะสำหรับใครที่เลือกกลุ่มสีแดงโดยสรุปนะคะว่าคุณต้องจับธุรกิจอะไรการงานอะไรที่มันรวดเร็วว่องไวนะคะ ไม่ต้องสต็อกเยอะไม่ต้องสต็อกนานว่องไวเอาไวๆไว้ก่อนแบบว่าได้เงินไวๆนะคะ หาธุรกิจอะไรที่มัน จะเป็นธุรกิจตามกระแสก็ได้เขาขายอะไรกันแล้วก็รีบๆเอามาขายอะไรแบบนี้หรือถ้าจะเป็น homemade handmade ได้หมดทั้งสิ้นเลยนะคะแต่ขอให้เป็นธุรกิจที่ได้กระแสเงินรวดเร็วเข้ามาค่ะต่อมาคนที่เลือกกลุ่มสีเขียวนะคะเห็นอะไรคะก็คือเป็น ความคิดเยอะคิดมากกับสิ่งความคิดวนวนเวียนอยู่กับความคิดของตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะคิดมากคิดเยอะคิดเกินกว่าเหตุฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นนะคะอย่าไปกังวลเยอะเราก็เชื่อมั่นว่าว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องดีค่ะต้องต้องมีทางออกนะแล้วก็ควรที่จะ ทุ่มเทขยันดีแล้วค่ะทุ่มเทขยันดีแล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวเพื่อนมิตรเพื่อนฝูงก็ไม่ได้ห่างหายไปหรอกค่ะทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของของตัวกันเองตัวเขาเองนะคะแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะต่อมาคนที่เลือกกลุ่มสีขาวนะคะโดยสรุปก็คือคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะในเกณฑ์ช่วงนี้นะคะหนึ่ง หนึ่ง เก้าแล้วก็มีโอกาสเคลื่อนที่เดินทางร่วมด้วยในการหาเงินหาทองได้มาหมดไปนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยถ้าเรา ผ่อนรถผ่อนบ้านหรือมีหนี้สินมีบัตรอะไรต่างๆก็เคลียร์เข้าไปค่ะอย่าเก็บอย่าหมักหมมไว้บางรายอาจจะต้องถึงขนาดไฟแนนซ์หรือจำนำอะไรต่างๆก็ต้องทำนะคะเพื่อที่จะต้องเอาตัวเองให้รอดค่ะทั้งหมดก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ อี พี ที่เจ็ดนี้ ค่ะ จะอาจารย์อาจจะพูดเร็วหน่อยนะคะไม่ทราบว่าท่านจะฟังกันทันหรือเปล่านะคะก็ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์อาจารย์ได้นะคะเช่นเดิมค่ะก็คือถ้าหากว่า Pick a card ใน อี พี นี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดถูกใจ Subscribe กันกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะคะสำหรับ อี พี เจ็ด นี้ วันนี้ Good Night นะคะราตรีสวัสดิ์พอดีมาอัดคลิปดึก พบกันใหม่ใน อี พี ที่แปดนะคะสวัสดีค่ะ